โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม PEE. Gamer TV วันนี้ก็จะมาสอนที่การสร้างเครื่องทำป๊อปคอร์นซึ่งเรียกได้ว่าเครื่องผลิตป๊อปคอร์นวิธีการทำนั้นง่ายครับท่านผู้ชมก็กดออกมาอย่างนี้นะครับกดลงไปประมาณสี่ครั้งนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยกดมาอย่างนี้เลยเนี่ยครับกดมาอย่างนี้ซะก่อนนะครับ ต่อไปท่านผู้ชมจะเอาบล็อก <laughs> ขอไปเนี่ยนะครับเอาเครื่องยิงนะครับแล้วก็ redstone แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะผมเอาบล็อกนี้ ต่อไปนะครับก็
แต่ว่าลุงไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะ
redstone torch นะครับก็ท่านผู้ชมก็ต้องวางบล็อกอะไรไปที่มุมนะครับ ต่อไปก็วาง redstone แล้วก็ขุดอย่างเนี้ยนะครับ แล้วก็วางอะไรวะ เครื่องวงจรอะไรไม่รู้นะครับวางลงไปแล้วก็อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยครั้งหนึ่งแล้วกดวางออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เรียงกันออกมาอย่างนี้เลยขอไปเลยรีบเกินไปนะครับกดขุดออกครั้งหนึ่งแล้วก็วางนี่ครับนิ่งอย่างนี้นะครับต่อไปนะท่านผู้ชมก็ต้องเอาเครื่องยิงนะครับเอาเฮ้ยผิดอย่างนี้นะครับต่อหาอะไรมาปกปิดนิดนึงนะครับเนี่ยครับมาอย่างเนี้ยอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็
ตอนทำการผ่าตัด
อะไรวะ
คนเจ็บอยู่นะคะ คนเจ็บเสียเลือดมาก
แผ่นเหยียบนะครับเอาอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นอันเนี้ยก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเอามันจะดังขึ้นมาอย่างนี้นะครับกลัวเลยเถอะหยุดแล้วเหี้ยเหยียบแป๊บหมดแล้ว <laughs> นะครับ ต่อไปท่านผู้ชมก็ต้องเอากระจกไม้นะครับเนี่ยครับนี่โอ้ย
จริงๆแล้วไม่ต้องถึงขั้นเราบริจาคเลือดเพิ่ม
เนี่ยแล้วก็วาง torch
ให้เต็มที่
เอา torch มานะครับเดี๋ยว
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
torch แป๊บเอา torch อะไรก็ได้ผมเอา torch ไม้นะครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับเอาเมล็ดนี่ออกมาด้วยนะครับเนี่ยครับให้มาทำไมวะออกไปสิวะท่านผู้ชมก็ต้องวางเมล็ดนี้ไว้ด้วยนะครับในเมื่อท่านผู้ชมไปเหยียบทั้งนั้นแล้วครับดูเป็นไงล่ะมึงอ่ะไงครับโอ้โหยังไม่ขึ้นเดี๋ยว โอ้โหดูครับดูครับโอ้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 อย่าลืมด้วยเป็นไงนะครับโอ้โหเครื่องผลิตป๊อปคอร์นของพวกเรานะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye ละ bye เฮ้ยมึงอย่าเหยียบอย่ากูเหยียบแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ไปแล้วครับ